เมื่อ TV Man มีลูกแต่ว่าเด็กคนนี้จะต้องถูกจับตัวไปทดลอง ผมจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ให้ได้จะสำเร็จหรือไม่ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
โอ้ยวันนี้ยุ่งจังเลยธุระอะไรไม่รู้เต็มเลยกลับบ้านดีกว่าไปพักผ่อนเดี๋ยวต้องมาธนาคารต้องมาทำอะไรไม่รู้เยอะแยะวันนี้งานเยอะมากเลยยุ่งทั้งวันเลยเอ๊ะเสียงเด็กที่ไหนร้องไห้ใครร้องไห้เดี๋ยวบ้านหลังนี้เหรอเสียงเด็กมาจากบ้านหลังนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วพ่อแม่เขาอยู่ไหนเนี่ยเราต้องทำไงอะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเผื่อมีอันตราย เฮ้ยเสียงจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเข้าบ้านมาเขาจะคิดว่าเป็นโจรไปเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนตรงไหนเนี่ยเฮ้ย ตรงไหน ใครร้องไห้เนี่ยเฮ้ยเนี่ยห้องเลี้ยงเด็กเอ้าไม่ใช่เอ๊ะเสียงเด็กจากไหนวะเอ๊ะห้องนี้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าช่วยผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
Skibidi เฮ้ย
ช่วยผม ด้วยคุณครับช่วยผมด้วย
TV Man เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรช่วยได้บ้างเนี่ย
คุณจะเอาแล้วมันจะกินผมแล
เฮ้ย้
ว
ไม้กวาดเอ้ยไม้กวาดแป๊บนึงแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
โอ้แล้วแล้วมันจะกินผมแล้ว
นี่ไปตายไปนี่ นี่ส้วม
โอ้ยขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม
น้องเป็น TV Man เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมตัวเตี้ยจังอะอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ผมไม่รู้
แล้วทำไมน้องเป็น TV Man ทำไมน้องฆ่าไอ้ถูส้วม Skibidi Toilet ไม่ได้อะ
ก็พ่อไม่อยู่อ่ะ
อ้าวโอ้ยเย่แล้วเราเข้าบ้านคนอื่นมาไปดีกว่า
จะขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม
พี่อยู่นี่
อ้าว
โอ้ยคือร้องเสียงดังมากเลยก็นึกว่าอะไรก็เลยเข้ามาช่วยน่ะแต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมอยู่บ้านคนเดียวมันเหงาอ่ะ
น้องเหงาเหรอแต่ว่า
ผมเหงา
พี่ต้องกลับบ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยถ้าพ่อแม่มาจะทำไงพี่จะโดนด่าไหมน้อง
ไม่อยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้
ไม่เอาอะ
แต่ผมอยู่บ้านคนเดียวอ่ะผมเหงาผมเบื่อไม่มีอะไรทำอ่ะ
เข้าพี่ โอ้ย พี่เข้าบ้านมาโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าพ่อแม่มาอาจจะโดนฆ่าก็ได้นะ
เอาเป็นว่าผมอนุญาตแล้ว
โอ้ยอะไรแป๊บๆอะ เมื่อกี้เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยพี่หนีก่อน บอกว่าไม่มีใครอยู่นะ
ฮะ อ้าวพ่อกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อกลับมาแล้วลูก
อ้าวอ้าวไอ้อีกคนนึงหายไปไหนอ่ะ
อ๋อมีอะไรเหรอลูก
พี่เขาอยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ย
ยี่ขี้
เออ
พี่เมนเฮ้ย
อะไรเหรอ
อ่ะนี่ไงพ่อผมเจอเขาแล้ว
เฮ้ยคุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
อะ
อ่ะผมอนุญาตเอง
ฮะ
อนุญาต
เดี๋ยว โอ้ผม
แล้วเขาทำอะไรลูกอะไรลูกปะเนี่ย
ไม่ได้ทำครับเขามาช่วยผมมันมี Skibidi Toilet อยู่ในโถส้วมบ้านเราอ่ะผมไม่รู้จะทำไงมันจะกินผมแล้วพี่คนนี้ก็เข้ามาช่วย
ครับ
อ๋อ
คือผมกำลังกลับบ้านครับผมได้ยินน้องคนนี้ครับร้องไห้ง่าง่าแบบดังมากเลยครับผมก็เลยเข้าบ้านมาแล้วก็เห็น
อ่ะพี่เล่นกับผม
Skibidi กำลังทำร้ายน้องครับโถส้วมที่บ้านคุณนะครับมันเป็น
อ๋อ
Skibidi Toilet ไปแล้วแล้วผมก็เอาไม้กวาดมาทุบๆๆๆจนมันก็ตายครับแล้วคุณก็เปิดประตูมาครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
โอเคโอเค
คุณจะทำอะไรให้ผมนะ
ไม่ทำหรอกคุณช่วยลูกผมมามามากินข้าวด้วยกันก่อนมา
เฮ้ยกินข้าวซะด้วยจริงเหรอ
อ่าอ่าแล้วลูกผมหายไปไหน
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจผมขอกลับบ้านได้ไหม
ไม่ต้องเกรงใจกินด้วยกันก่อน
แล้วลูกคุณไปไหนอะน้องชื่ออะไร
ถือไปถือ
ชื่ออะไรอะชื่ออะไร
ฮะ ชื่อ
ฮะ
ผมชื่ออะไรนะพ่อ
ทีวีบอยไงลูก
ไอ้ทีวีบอย
เรียกผมบอยก็ได้
อุ้ย อุ้ยอันนี้เอาไหมผมกินเหรอโอ
นี่จะกินก็ได้
้
เชิญกินเลย
โห โอ้ยน่ากินมากเลยเอาไงดีโอ้ยผมเกรงใจผมไม่ได้กินอาหารดีๆแบบนี้มาหลายวันแล้วอะ
กินเลยครับเพราะคุณช่วยลูกผมไว้
โอ้ย
อ่ะพี่กาแฟของพี่
โอ้ยแล้วคุณจะให้ผมกินอะไรอะอันนี้
เดี๋ยวผมไปเอามาเพิ่มให้
เอ้ยแพนด้าแดง
สัตว์เลี้ยงใครเนี่ย งั้นผมขอกินหน่อยแล้วกัน งับ
ลูกเอาสัตว์เลี้ยงไปข้างนอกลูก
อ่ะมันมาจากไหนเนี่ยนายออกไปเร็ว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณคุณมากเลยที่เลี้ยงอาหารผมไม่ได้กินอะไรดีๆแบบนี้มาหลายวันแล้วเออ
โอ้ไม่เป็นไรครับถือเป็นการขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะ
อ่ะพี่เอาแฮมเบอร์เกอร์ไป
โอ้ยไหนโอ้ยน้องพี่เกรงใจอะไม่เอาดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่บ้าผมรวย
โอ้ยไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ช่วยกำจัด Skibidi Toilet นะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอะ
โอ้
ผมขอโทษด้วยกันอ่ะเนี่ย
พี่กินเถอะนะ
ผมก็อยากขอบคุณกลับมานี่ครับค่าอาหาร
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ค่าอาหารเอาไปเถอะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเอ้ยมีคนมา
สเต็ก ใครกดกิ่ง
เอ่อผมไปเล่นหลังบ้านก่อนแล้วกัน
นั่นสิ
อะไร
อะไรลูก
อะไรอ่ะ เออใครเนี่ย
สวัสดีครับขออนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ
เอา ขออนุญาตเข้าไปทำไมครับ
ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับผมมาจาก
เจ้าหน้าที่
กรมปศุสัตว์เอ๊ยกรมตำรวจครับผมตรงนี้ครับ
แล้วตำรวจมาทำอะไรอะครับเอ้ยคุณแป๊บนึงครับคุณแป๊บนึงครับ
ปากซอยครับ ใช้เข้า
คุณ เอ้า หนีกันหมดเลยเอาพวกทีบีเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยว ว่าไงครับเอ้า
ฮะอ๋ออันนี้ผม
คุณทำอะไรบ้านพังเนี่ยอะไรครับ
ไม่มีครับไม่มีครับคือช่วงนี้มีข่าวเด็กหายไปอะครับผมเป็น TV Man ตอนนี้เราต้องจับตัวเด็กคนนั้นไว้อะครับผมจะมีการทดลองกับเด็กคนนั้นนิดหน่อยอะ
ฮะ
ของด็อกเตอร์
เด็กใช่ไหมครับเด็กเป็นทีวีแมน
คือ ใช่ครับเป็นเด็ก TV Man
ตัวเท่าไหนครับตัวเท่าไหน
เหมือนจะเป็นทีวีประมาณ แขนคุณขึ้นมาได้มั้งครับ
แข่งคุณ
ประมาณแขนผมอะครับเลยหัวไหล่มาหน่อย
ถ้าทีวีแมนเฉยๆล่ะคือ
อันนี้น่าเป็น TV Boy นะครับผม
ทีวีบอยไม่คือมัน
ครับผม
ทีวีแมนต้องเป็นเด็กเท่านั้นใช่ไหมครับ
TV Man นี่จะเป็นผู้ใหญ่ครับ TV Boy นี่จะเป็นเด็กที่เป็นทีวีครับ
ผมงงว่ะตกลงคือคุณจะให้ผมอะไรจับเด็กหรือจับผู้ใหญ่ครับ
ไม่ต้องงงครับ คือแบบถ้าพบเห็น TV Boy TV Boy ครับผม
ก็คือจับเด็ก
ครับผม
ถ้าเจอเด็ก
คือถ้า
ครับโอ้ย
ใช่ครับถ้าพบก็ติดต่อมาที่สำนักงานตำรวจได้นะครับผมคือผมต้องเอาไปให้ด็อกเตอร์ตรวจนะครับผมจะเป็นการทดลองนิดหน่อยกับเด็กคนนี้ครับ
ครับครับครับโอเคครับ
คือถ้าเห็นช่วยแจ้งพวกเราด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับผม
โอเคครับถ้าเห็น ได้ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะทำไมพูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องเลยงงอ่ะเมื่อกี้มันคืออะไรอะงงไปหมดเลยว่าตำรวจคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเฮ้ยทุกคนอยู่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านทำไมต้องมาคุยแทน
ไอโบ
เอ้ย
ทำไมนายไม่ยืน
อยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยอู้หลังบ้านเฮ้ย
อะไร ผมอยู่ในบ้าน
เอาแล้วพ่อไปไหนนี่
ไม่รู้
ขอคุยกับพ่อหน่อยสิพ่ออยู่ไหน
พ่อ พ่อไม่อยู่
แล้ว เฮ้ยพวกคุณจะหนีพวกคุณหนีอะไรกันมาเนี่ยคุณหนีผมทำไม
เรามีอะไรเหรอ อ่าอ่า
ผมคุยกับตำรวจอ่ะผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนี่นั่งเลยนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับคุณ
ครับครับ นะครับว่ามา
โอเคลูกคุณไม่ต้องรู้ก็ได้ก็คือเมื่อกี้แม่ตำรวจมาครับเขาตำรวจอ่ะเขาต้องการจับลูกของคุณไว้ทดลองครับ
อ๋อ
ลูกของคุณน่ะ
ก็เออแล้วผมมีอะไรจะบอกพวกผมเป็นพวกที่หนีมาจากศูนย์วิจัยนะ
อ้าวเดี๋ยว แล้วแล้วคุณมาอยู่ที่นี่แล้วเขาจะไม่ทำร้ายคุณหรอเขาต้องจับตัวคุณดิใช่ไหมแต่เขาไม่ต้องการตัวคุณนะเขาต้องการตัวลูกคุณอย่างเดียว
ผม ใช่ครับเขาไม่ต้องการตัวผมแต่ผมก็เลยพาลูกหนีออกมาด้วยไงครับ
เอาแล้วคุณทำยังไงอะคุณจะทำยังไงเฮ้ย
ตอนนี้ผมพยายามซ่อนลูกอยู่ครับแล้วผมมีอาวุธอยู่ด้วยคุณจะไปดูไหม
มีอาวุธด้วยเหรอไหนไหนไหน
ใช่
โอ้ย
นายคุยอะไรกันอ่ะ
แล้วหนูมาจากไหนก่อนเนี่ย
บ้านคุณตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย
เอ้ยนายมาไงเนี่ย
ไหนครับไหน
ลูกบอกแล้วอย่าเลี้ยงสัตว์แปลก
มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
เอ้ยผมลงได้ใช่ไหมเนี่ยพ่อไม่ให้ลงนี่
ไม่ต้องลงมาก็ได้นะลูกเอาสัตว์เลี้ยงลูกขึ้นไปไหม
ไอ้สกอตขึ้นมา
เฮ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย
นี่คือคลังแสงของผมครับ
อาวุธปืนอะไรพวกนี้เหรอเอาไปทำอะไรหรือว่าเอาไว้จัดการพวกไอ้ตำรวจหรือไอ้พวกนั้น
ใช่ครับ ก็ ก็ผมเอาไว้คุ้มกันลูกผมและก็จับนั่นแหละครับเอาไว้ปกป้องลูก
โอ้โหก็คือคุณหนีมาแล้วตอนเนี้ยเขาตามหาลูกคุณอยู่ถ้าลูกคุณโดนจับล่ะ
ใช่ครับ ก็ผมก็จะฆ่าให้หมดเลยครับ
เออฆ่าตำรวจได้นะโอเค
ฆ่าให้หมดทั้งกรมใช่ครับฆ่าให้ทั้งกรมเลย
ผมกลัวว่าตรงนี้คุณจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำครับถ้าคุณไม่ทำอะไรผมนะ
นี่ ล้อเล่นครับ
อ๋อได้เออ
ล้อเล่นโอเค
คือตอนนี้ก็น่าจะดึกแล้วนะครับก็เป็นคุณมานอนบ้านผมไหม
เฮ้ยนอนบ้านไม่เป็นไรหรอกครับผมเกรงใจผมแค่มาช่วยลูกคุณเฉยๆผมไม่ได้อยากนอนบ้านมันจะดีจริงๆหรอ
มันดึกแล้วเนี่ยมันดึกแล้วนะครับ
มันดึกแล้วหรอ
เอ๊ะสนุกจังเลย
โอ้ยลูกคุณเล่นอะไรเนี่ยเอ๊ะเอ้า
ลูก เก็บเก็บด้วยลูก
มืดแล้วเอ
ไปกันเถอะสกอตไปทางโน้น
มืดแล้วอ่ะ
ก็ผมบอกไงครับว่ามืดแล้ว
โอเคครับผมนอนที่นี่ก็ได้ไหมนอนที่นี่ได้ไหมครับผมให้ผมนอนที่ไหนอ่ะ
ผม ดูนาฬิกามืดแล้ว ได้ครับ ได้ครับ ก็นอนห้องนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมนอนข้างนอกเอง
โอ้ยผมเกรงใจอ่ะขอบคุณครับงั้นผมขอนอนก่อนนะ
ครับ ลูกกวาดบ้าน
ไม่
เสียงอะไรเนี่ยใครกดกิ่งหน้าบ้านเนี่ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยฮัลโหลคุณทีวีเมนเสียงอะไรดังครับเนี่ย ใครกดโอ้ยเรียกเจ้าของบ้านก่อนคุณทีวีเมนอยู่ไหนเนี่ยประตูบ้านก็ไม่ปิด น้องทีบีบอย โอ้ย แล้วพ่อเขาไปไหนเนี่ยโอ้ยมาแล้วครับอะไรอุ้ยคุณตำรวจอุ้ยมีสองคนเลยว่าไงครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตำรวจทั้งสอง
ผมอยากจะทราบว่าคุณได้ปิดบังอะไรพวกผมอยู่หรือเปล่าครับ
ปิดบัง ฮะ
ครับผมผมขอเข้าไปตรวจในบ้านคุณได้ไหมครับถ้าคุณไม่มีอะไรปิดบัง
เดี๋ยวปิดบังอะไรครับเรื่องอะไร
เรื่องทีวีบอยครับ
ทีวีบอยเดี๋ยวฮะ
ผมขอเข้าไปเช็คในบ้านคุณได้ไหมครับว่าคุณแอบทีวีบอยไว้หรือไม่
อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะครับคุณต้องถามเจ้าของบ้านก่อนนะครับฮะ
บ้านใครครับ เอามาออกมาครับเอา
เอ้ยคุณ
ถ้าคุณไม่เข้าไปผมคงต้องใช้กำลังสักหน่อยนะครับ
อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วคุณจะถือปืนทำไมสองคนน่ะ
ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายกับไอ้หมอนี่ก็ได้นะ
ไอ้ไหนเฮ้ยคุณ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
คุณว่าไงล่ะผู้ชาย
คุณ อะไรไม่แต่ไม่ใช่บ้านผมนะ
เร็ว
งั้นคุณก็ไปหาบ้านหลังอื่นก่อนสิบ้านหลังอื่นก็มีเยอะแยะครับ
อืม เพราะว่างั้นนะสมกุ๊ก
งั้นแล้วก็ไปเถอะสมเล็ก
ฮะ
ไปกัน
ไป
งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับคุณผู้ชาย
คุณ ครับ
ตามมานี่ทีวีแมนโง่
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ตำรวจนั่นมีปัญหาอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องพาเด็กนี่ไปซ่อนเฮ้ยน้องบอยทีวีบอยตื่น
อ่าครับมีอะไรผมยังไม่อยากกินข้าว
เร็วๆ ตื่นเร็วๆเฮ้ยตื่นเร็วๆ
เอออะไร
พ่อน้องโดนจับตัว
ฮะ
พ่อโดนจับตัวไปแล้วโดนตำรวจจับ
แล้วพ่อผมอยู่ไหน
โดนตำรวจจับ
แล้วอยู่ไหน
ก็น่าจะอยู่กับตำรวจนะตอนเนี้ยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่ามีคนต้องการตัวทีวีบอยอ่ะคือมีคนต้องการตัวน้องเนี่ยคือตอนเนี้ยน้องต้องไปซ่อนนะก็คือน้องต้องไปหาที่ซ่อนตามพี่มาเร็ว
แล้วเราผมต้องทำยังไงอะ ซ่อนไหนอะ
เร็วไม่งั้นตอนเนี้ยพ่อตกอยู่ในอันตรายแล้วเร็วเราต้องไปช่วยพ่อ
แล้วผมต้องซ่อนตรงไหนซ่อนที่ไหน
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
เคาะใต้ดินเหรอ
เคยเข้าไหมเนี่ย
ผมไม่เคยเข้าอ่ะพ่อไม่เคยให้ผมเข้ามาในนี้
โอ้ยน่าจะเข้าได้เหมือนกันแหละไม่เป็นไร นี่เร็ว
แอบไหนดีแอบไหนดี
นี่คือคลังอาวุธไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องเองปึ๊บ
เฮ้ย
อันไหนดีเนี่ยเอาไว้นี่
หืม
ใช้ปืนไปไหม
ไม่
ใช้เธอ
เนี่ยมีแต่ปืนอันนี้อ่ะ
ปืนอะไรเอ้ยเดี๋ยว อ่ะอันนี้แล้วกัน AK ได้ปืนแล้วฮึบขอลองยิงหน่อย
อ่าฮะ
โอเคใช้ได้มีกระสุนพร้อมโอเค
ผมก็มีปืนนะพ่อผมซื้อให้
เอาโอ้ย ปืนนั่นแหละใช้ได้เหมือนกันโอเคต่อมาน้องต้องอยู่ที่นี่นะทีวีบอยเข้าใจไหม อยู่ที่นี่ห้ามให้ตำรวจเห็นเดี๋ยวพี่จะไปหาวิธีช่วยพ่อกลับมาก่อนโอเคนะ
เข้าใจ โอเคผมจะป้องกันตัวเองอยู่ที่นี่
โอเคนั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยพ่อก่อนแล้วกันเปิดเฮ้ย
นั่นแน่ผมว่าแล้วคุณต้องปิดบังอะไรผมอยู่
เฮ้ย
สมก๊ก ปิด
ว่าไงครับ
เดี๋ยว
ทำไม
พี่
อะไรครับคุณตำรวจ
ว่าเชียวมันอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้
เฮ้ยหยุดจะทำอะไร
เองสินะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหยุด
โอ้ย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 
เฮ้ย คุณตำรวจหยุดโอ้ย
โอ้ยคุณครับคุณครับช่วยผมด้วย
เอาไปเลยหยุด
หยุด
อย่าปกป้องมันพหนุ่มเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมผม
อ่านตาย
เอาเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมเฮ้ยโอ้โหสองคนซะด้วย
อะไร
แน่
อะไร
คุณต้องการไอเด็กนี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วพ่อเขาอยู่ไหนพ่ออยู่ไหนเฮ้ย
อยู่นี่
คุณ
พ่อมันอยู่นี่หนู
ผมด้วย
ครับ
เอาเงี้ยคุณอย่าเพิ่งทำร้ายสองคนนี้
พ่อ
มาเนี่ย
ไปพอลูก
เราขึ้นมาคุยกันข้างบนดีกว่ามา
ส่งกุ๊กเลยไว้
โอ้
เราขึ้นมาคุยกันบน
ย
ขึ้นไปหนูไป
ดีกว่า
ครับพ่อเป็นไรไหม
ไป
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเป็นไรลูก
ค่อยๆเดินมานะค่อยๆเดินอันนี้
ไปดิ เอาล่ะคุณผู้ชายหมดหน้าที่คุณละกลับบ้านคุณไป
โอเคครับได้เดี๋ยวผมกลับบ้านเลย
กลับบ้านของคุณไป ที่ของคุณละ
หนูเองต้องพาข้าจะพาเองไปหาด็อกเตอร์เองไปซะ
ไม่เอาครับผมไม่ไป
นี่
เฮ้ย
โอ้ยยิงดิ
เอ้ยเอ้ย
ยิงยิง
เอ้ย
อะไรกัน
ยิงไงยิงไงยิงไง
เจ็บมาก เจ็บมาก
โอ้ย
ผมใส่กระสุนแป๊บนึงดีนะพ่อขอบคุณที่ซื้อปืนให้
จัดการมันจัดการมัน
นี่แหละนี่แหละ
เจ็บเจ็บไปอยู่ลูก
อาการมันตกปุ๊บ
เอ้ยไอ้ตำรวจเฮ้ยระเบิด
นี่แหละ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยบ้านบ้านบ้านผมบ้านผม
สมกุลอาการมันตกปุ๊บ สมกุลอาการมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปเลยเอ้ยตาย
เอ้าสมกุล
โอ้ยขาว
โอ้ยโอ้ยหน้าขาวยิงยิงยิงเขาตายยังอยู่ไหน
อยู่ไหมอยู่ไหม
อ่ะอยู่ไหนแล้ว
เขาตายแล้วเขาตายแล้ว
เฮ้ยคุณออกมาแล้วแกะมานี่
โอ้ย
แป๊บนึงผมซ่อมกระจกก่อน
แกให้ผมก่อนสิ
อ่ะผมแกะให้เออ
อ่ะ
เฮ้ยเป็นไรไหมครับ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ
โอเคเราปลอดภัยแล้วครับตำรวจหน้ามันตายแล้ว
โอ้ยพ่อขอบคุณนะครับที่ซื้อปืนให้ผม
โอ้ย แต่จำได้ว่ากระสุนมันไม่ใช่กระสุนนี้นะลูก
ผมแอบเอามาจากด้านล่างอ่ะ
เอาเป็นว่าพวกคุณปลอดภัยก็ดีนะครับเอาเป็นว่าพวกคุณปลอดภัยก็ดีนะครับ
อ้าว ครับ
ผมต้องทำไงต่อนั้นเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันผมว่าผมไม่นอนนะครับที่นี่เอาเป็นว่าพวกคุณปลอดภัยก็
โอ้ย เจอกันครับ
ครับ
ดีครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับผมได้ยินเสียงอะไรหลังบ้าน
ผมก็ได้ยินเสียง
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยคุณตำรวจมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ยตำรวจมาเหรอ
ตำรวจยังไม่
ระวังระวัง
แป๊บนึง
หมดอีกเหรอ
ผม reload ก่อน
เดี๋ยวค่ายหมดคุมเลย
หลังบ้านเหรอเฮ้ยคุณ Skibidi
เฮ้ยมีสองตัว
โอ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้ Skibidi
ตายซะตายซะตายซะ
โอ้โอ้ย
โอ้ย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 ชมด้วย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 โอ้ยโอ้ย
ลูกมานี่ลูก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 หลังพ่อ
เอาทั้งพ่อทั้งลูก มันมานี่แล้ว
ลูกหายลูกอยู่ไหนลูกลูก
โอ้ โอเค
อย่
ผมมาแล้ว
ตายแล้ว
า
คุณทีวีแมน นี่โอ้
อย่า
เฮ้ย
โอ้ยหมดบอกเลย
พลังของคุณคือปล่อยเลเซอร์เหรอลำแสงเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
โอเคโอ้ยวันนี้เรื่องอะไร
โอ้ยพี่ผมกลัวไปหมดแล้วอ่ะ
คุณ นี่มันบ้านอะไรเนี่ยบ้านมีแต่สู้บ้านมีแต่ระเบิดผมไม่อยู่แล้วกันเอาคุณเอาปืนไปเลย
ผมจะย้ายหนีแล้วผมลูกเราย้ายหนีเถอะเราย้ายหนีจากเมืองนี้กันเถอะ
เออ ระยะกันเถอะไป
ไปเราย้ายหนีกันดีกว่า
อุ้ยรถพัง
ขอให้โชคดีครับ
คุณพาบ้านให้ผมหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยนี่รถผมคุณ
เออคุณพาผมย้ายบ้านหนีหน่อย
ขอให้พวกคุณเดินทางปลอดภัยครับผมไม่รู้แล้วแต่คุณ
ใช่ครับ
ผมไปด้วย
เลยผมไปแล้ว